โอ้ ไม่ทันได้วัดมันครับ ไม่ได้ครับผม โอ้ยแต้มแรกปีหกห้าทำไมมันยากเย็นขนาดนี้เนี่ย อืมโดนสักที โดนสักที มาแล้วครับผมแต้มแรกของปีหกห้าครับ มาแล้วครับผม กับเม่นยางแค่นะครับผม ไซส์ก็พอได้ครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับผม กับแต้มแรกของปีหกห้านะครับมาแล้วครับปลาช่อนตัวแรกครับผมของปีนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับคนตกปลาปราจีนบุรี channel นะครับผมโอเคครับ